ครับวันนี้เดี๋ยวจะสอนเข้าถ้ำใหม่กันนะครับไป นะครับนี่เราอยู่ถ้ำเต่านะเนี่ยเต่านะครับเทเลควีนเราออกขวามานะ เราเจอที่เบิกเรือนะเราออกขวามา ออกขวามา มันจะอยู่ทางขวานะ เลยมาอีกครับไป เสร็จแล้วมันจะมีตัวยืนอยู่ตรงนี้นะเนี่ยนะครับเรามาคุยกับมันนะ มาคุยกับมันมาคุยกับมัน ไปคุยครับ มันให้มันให้เอาเต่ามาให้ เต่าเราเตรียมมานะเต่าเราก็ตกจากนี่แหละ ยื่นเต่าให้มันไป หลังจากเราส่งเต่าให้มันเรียบร้อยนะครับเราจะได้แผนที่นี้มานะ พอเราได้แผนที่นี้มานะครับเราเปลี่ยนให้เป็นกลางคืนนะครับแล้วเราใช้โทเทมให้เป็น smoke นะติดสถานะ smoke เป็นสถานะหมอก เป็นโทเทมนี้นะครับโทเทม smoke นี่นะครับ นี่ครับพอเราเปิดหมอกแล้วนะเราจะเห็นอันนี้เลยนะครับเห็นรูปนี้เลยนะเราต้องเป็นตอนกลางคืนแล้วก็เปิดหมอกนะเราจะเห็นเป็นสวิตช์นะครับให้เราไปเปิดนะ อยู่ฝั่งนู้นนะไป อ่านี่ มันจะมืดนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีให้ดูอยู่นะนี่มันจะเป็นถ้ำนี่แหละ ถ้ำนี่ถ้ำถ้ำถ้ำนะเป็นถ้ำนี่เราก็กดสวิตช์ได้เลยนะแล้วเราก็จะวาร์ปไปทันทีนะครับ ไป นี่นะมันจะมืดนิดนึงนะแล้วมันจะมีบ่อด้านในด้วยนะโอ้ยมืดจังเลยลงมาเรื่อยๆนี่มันจะมีบ่อน้ำเนี่ยตรงนี้เราก็ยืนตกปลาได้นะครับแล้วมี quest ให้รับด้วย นะ new quest new quest ไปประมาณนี้นะครับเอาวิธีเข้าไปก่อนนะคนดูเดี๋ยวอันอื่นค่อยว่ากันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมจะสอนหาของที่ต้องเตรียมก่อนนะครับเพื่อจะไปเปิดประตูเนาะคนดูแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับผมจะแบ่ง part นะครับชั้นหนึ่งก็คือ quest ของชั้นหนึ่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ชั้นสองก็คือ quest ของชั้นสองทั้งหมดเดี๋ยวจะแบ่งแยกคลิปเอานะคนดูไปตามดูเอานะครับประมาณนี้นะครับไปมาครับเรามาที่ Sunstone นะครับแล้วเราก็มาตกนะครับไม้นะครับ Ancient Wood นะครับคนดูเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับไม้อันนี้นะครับตกที่ Sunstone นะครับระดับ Legend นะครับเสร็จแล้วเราไปรีให้ติด Darkness นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดประตูนะครับเดี๋ยวไปอันต่อไปเลยนะครับไม้ต่อไปนะครับ Moon Wood นะครับเราตกที่ Snow Cap นะครับหรือเมืองน้ำแข็งนั่นเองนะครับตกได้เลยนะครับระดับ Legend นะครับตกไม่ยากเลยนะครับไม้อันนี้แล้วเราไปรีให้ติดอาร์เตโนนะครับ เนาะไป quest แรกนะครับ quest แรกคือไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเราตกปลาตรงกลางไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะสุ่มได้เองเนาะไอ้พวกนี้นะครับ quest สองเดี๋ยวพาไปนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาเคลียร์ quest ก่อนนะครับเป็น quest ด้านสองนะ quest แรกเนี่ยคือเราตกปลาไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้ว quest สองเนี่ยนะครับมันให้เราหาที่ mark นะสามจุดนะครับ mark จุดแรกนะครับตรงเราคุยเนาะลองคุยส่งเต่าเนี่ยนะครับตอนเราคุยส่งเต่าเนี่ยอยู่ทางนี้ทางขวานะครับแล้วเราก็เก็บไปเลยครับอันหนึ่ง อันสองมันจะอยู่ตรงคอเต่านะเราโดดขึ้นมาบนสูงสุดไปเลยนะ โดดขึ้นโดดขึ้นมาเลย โดดขึ้นมาเสร็จปุ๊บหาเต่าก่อนเต่าอยู่ไหนวะ อ่าเต่าอยู่นี่นี่เต่าอยู่นี่นะครับเต่าอยู่นี่บินมานะครับเห็นเห็นเห็นน้ำเงินน้ำเงินไหม เห็นน้ำเงินน้ำเงินไหมนี่ อันที่สองนะครับ อันที่สามอยู่ในเมืองเข้าไปในเมืองครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่หลังบ้านเนี่ย ครบเรียบร้อยนะครบสามแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับประมาณนี้อันนี้นะครับมาครับเดี๋ยวจะสอนเปิดประตูขั้นแรกนะประตูแรกนะประตูแรกนะครับคือถ้าเดินตรงแยกจี้ไปนะครับมันจะให้เราหากุญแจนะครับ กุญแจเราคือกุญแจตัวนี้นะครับกุญแจเนี่ยเราตกได้จากตรงนี้เลยนะพิมพ์คำว่าคีย์ไปเลยนะเดี๋ยวมันขึ้นให้นะครับเราเอามาเสียบตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเรามาทางขวาครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้นะนี่นี่นี่ หิน Enchanted Sparking เห็นไหมครับ นะครับเสร็จแล้วเราหาครับ Enchanted Sparking ผมมีอยู่นะนี่ นะครับเราใส่ไปปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นให้ใส่นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ครับ คุณวูดติดอาร์เตโนนะครับผมก็ไปเอ็นไอไปรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับกดใส่ปุ๊บประตูเปิดครับเห็นไหมครับ ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ด้านขวาใช้มือ Moonwood ติดอาร์เตโนนะครับผมก็ไปเอ็นไอไปรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับกดใส่ปุ๊บประตูเปิดครับเห็นไหมครับ ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมไป ขึ้นไปด้านบนเลยครับนี่ประตูแรกนะครับ ผมจะสอนหาของที่ต้องเตรียมก่อนนะครับเพื่อจะไปเปิดประตูเนาะคนดูแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับผมจะแบ่ง part นะครับชั้นหนึ่งก็คือ quest ของชั้นหนึ่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ชั้นสองก็คือ quest ของชั้นสองทั้งหมดเดี๋ยวจะแบ่งแยกคลิปเอานะคนดูไปตามดูเอานะครับประมาณนี้นะครับไปมาครับเรามาที่ Sunstone นะครับแล้วเราก็มาตกนะครับไม้นะครับ Ancient Wood นะครับคนดูเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับไม้อันนี้นะครับตกที่ Sunstone นะครับระดับ Legend นะครับเสร็จแล้วเราไปรีให้ติด Darkness นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดประตูนะครับเดี๋ยวไปอันต่อไปเลยนะครับไม้ต่อไปนะครับ Moonwood นะครับเราตกที่ Snow Cap นะครับหรือเมืองน้ำแข็งนั่นเองนะครับตกได้เลยนะครับระดับ Legend นะครับตกไม่ยากเลยนะครับไม้อันนี้แล้วเราไปรีให้ติดอาร์เตโนนะครับ เนาะไป quest แรกนะครับ quest แรกคือไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเราตกปลาตรงกลางไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะสุ่มได้เองเนาะไอ้พวกนี้นะครับ quest สองเดี๋ยวพาไปนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาเคลียร์ quest ก่อนนะครับเป็น quest ด้านสองนะ quest แรกเนี่ยคือเราตกปลาไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้ว quest สองเนี่ยนะครับมันให้เราหาที่ mark นะสามจุดนะครับ mark จุดแรกนะครับตรงเราคุยเนาะลองคุยส่งเต่าเนี่ยนะครับตอนเราคุยส่งเต่าเนี่ยอยู่ทางนี้ทางขวานะครับแล้วเราก็เก็บไปเลยครับอันหนึ่ง อันสองมันจะอยู่ตรงคอเต่านะเราโดดขึ้นมาบนสูงสุดไปเลยนะ โดดขึ้นโดดขึ้นมาเลย โดดขึ้นมาเสร็จปุ๊บหาเต่าก่อนเต่าอยู่ไหนวะ อ่าเต่าอยู่นี่นี่เต่าอยู่นี่นะครับเต่าอยู่นี่บินมานะครับเห็นเห็นเห็นน้ำเงินน้ำเงินไหม เห็นน้ำเงินน้ำเงินไหมนี่ อันที่สองนะครับ อันที่สามอยู่ในเมืองเข้าไปในเมืองครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่หลังบ้านเนี่ย ครบเรียบร้อยนะครบสามแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้อันนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวจะสอนเปิดประตูขั้นแรกนะ ประตูแรกนะ ประตูแรกนะครับ คือถ้าเดินตรงแยกจี้ไปนะครับ มันจะให้เราหากุญแจนะครับ กุญแจเราคือกุญแจตัวนี้นะครับ กุญแจเนี่ยเราตกได้จากตรงนี้เลยนะ พิมพ์คำว่า key ไปเลยนะเดี๋ยวมันขึ้นให้นะครับ เราเอามาเสียบตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเรามาทางขวาครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้นะนี่นี่นี่ หิน Enchanted Sparking เห็นไหมครับ นะครับ เสร็จแล้วเราหาครับ Enchanted Sparking ผมมีอยู่นะนี่ นะครับ เราใส่ไปปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นให้ใส่นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ คุณวูดติดอาร์เตโนนะครับ ผมก็ไปเอ็นไอไปรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กดใส่ปุ๊บประตูเปิดครับเห็นไหมครับ ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ด้านขวาใช้มือ Moonwood ติดอาร์เตโนนะครับ ผมก็ไปเอ็นไอไปรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กดใส่ปุ๊บประตูเปิดครับเห็นไหมครับ ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมไป ขึ้นไปด้านบนเลยครับนี่ประตูแรกนะครับ มาครับสำหรับบานที่สองนะครับ เรามาตกหากุญแจในนี้นะครับ อันนี้คือบานที่สองประตูบานที่สองเนาะ นี่ครับ ไปเลยครับ ใส่ไปตรงกลางครับ มาครับ หินไอทางขวานะ ประตูทางขวานะครับ เราใส่เป็น เอ่อ wood นะครับ เป็น ancient wood นะครับ ancient wood ติด darkness นะ ที่เราเตรียมเป็นขั้นต้นนะ ใส่ลงไปเลยครับปุ๊บอ่าเข้าเรียบร้อยนะ มันจะสลับกันนะมันจะสลับกัน ด้านซ้ายนะครับ เป็น มันจะเขียนว่าให้เป็น มันจะเขียนว่า ancient wood นั่นแหละ แต่ว่าเราเราเราเอาของหิน enchanted shiny มาใส่นี้แทนนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะหินหิน enchanted shiny มาใส่แล้วมันสลับกันนะ แล้วเราก็เอา ancient wood ไปใส่ทางขวา เอา เอ่อหิน enchant ใส่ทางซ้ายเนาะ ไม่งงเนาะ มาสลับกันแค่นั้นแหละ ปึ๊บ นี่เปิดละเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเราทำ quest ต่อไปนะครับ เป็น quest เอ่อเก็บกระดาษเนาะ อันนี้ชั้นหนึ่งน่าจะมีสองอันนะ ผมได้ละนะครับ เก็บลายแทงไปนะ เออ มีสามอัน นี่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 ไม่มีสี่เลย ชั้นหนึ่งมีสี่ครับ ลายแทง โอเค ลายแทงน่าจะมีสี่นะ ไปต่อ ต่อไปครับ โอ้ มีห้าครับ โอ้โห มีห้าครับ เกือบครับ โอเค น่าจะครบแล้วล่ะ น่าจะห้าละ ห้าห้าห้าไป quest เก็บสมุดนะครับ เป็น quest ของชั้นสามนะครับ เราต้องเก็บนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปจะไปขอเขา ไป มาชั้นสอง ชั้นสองมี ชั้นสองมีหนึ่ง อ่ะแล้วก็มี สอง สาม โอเคขอเช็คอีกรอบให้แน่ใจครับ โอเคมีสามนะชั้นสองมีสาม ชั้นสองมีสามแล้วก็ชั้นสามมีหนึ่งครับก็คือ ก็คือครบนะครับ ชั้นหนึ่งมีสามชั้นสองมีสามแล้วก็ ชั้นสามน่าจะมีหนึ่ง เก็บหน้ากระดาษนะ เก็บข้อความ เก็บข้อความ อ่ะโอเคนี่อีกหนึ่งครบนะครับเรียบร้อยนะครับเอ้ยชั้นหนึ่งมีห้าชั้นสามมีสามแล้วก็ชั้นนี้มีอีก หนึ่ง โอเค ปึ๊บส่งเรียบร้อยนะ มาครับเดี๋ยวจะพาหาตะเกียงเดี๋ยวผมจะไล่จากชั้นสามลงไปนะเพราะว่าตัวรับ quest มันก็อยู่ชั้นสามเนาะ อันนี้นะครับอยู่นี่นะครับหนึ่งนะครับตะเกียง เก็บเลยครับ อ๋อมันมันต้องก่อนเราจะเก็บนะครับมันเป็นการจุดตะเกียงนะครับเราจะต้องพิมพ์คำว่า V I C K ก่อนนะครับเพื่อเป็นการจุดตะเกียงนะครับนี่นะครับ V I C K ก่อน ปึ๊บนี่จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ สองนะครับเออมีมีตัวหรือแบบ เอ่อ ตรงนี้ตรงนี้อีกสามนะครับเดินเลยมานะเดินเลยมาหนึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวไปชั้นสองต่อครับมาครับเดี๋ยวเราไล่ไล่ชั้นสองต่อนะตัวละเอ่อตัวรับเคสอยู่ตรงนี้นะครับเรา เอ่อตัวรับเคสชั้นสองอยู่นี่นะเราเราไล่จากตัวรับเคสชั้นสองด้านหลังเขานะ ไม่ได้รับเคสกลับมานะหมายถึงว่าไล่นะครับไล่มานี่แล้วก็ต่อไปเราเดินตรงไป ตรงไปอยู่ตรงข้างหนังสืออีกนะครับตรงนี้มีสี่อันนะ มีสี่อันมีสี่อันนับไว้นะครับอันนี้เราไปอันที่สามแล้วอันนี้อันที่สามแล้วครับอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้าย เอ่ออันสุดท้าย อันสุดท้าย อยู่ตรงนี้เออโอ้โหอยู่ข้างเสาโอเคเรียบร้อยมาครับมาตะเกียงนะครับชั้นชั้นสองเออชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมีสองนะชั้นหนึ่งมีสองอันนะครับมาเราไปที่ตัวนี้เลยครับ เราหลังประตูนะประตูที่เราเข้ามาเนาะครับมันอยู่ด้านหลังนะครับเอาตรงนี้ไม่มีหลังเสานะหลังเสาเราหลังเสาฝั่งนี้นะครับ นี่ตะเกียงอยู่นี่นะครับตะเกียงจะอยู่อยู่อยู่หลังเสาหมดเลยนะนี่หลังเสานี่ก็ไปตรงรูปปั้นนะรูปปั้นนี่ อยู่หลังรูปปั้นอีกอันหนึ่งนะครับ และอีกอันหนึ่งคือสุดท้ายนะชั้นสี่นะครับเดี๋ยวไปมาชั้นสุดท้ายนะครับชั้นสุดท้ายนะครับมันมีอันเดียวเนาะชั้นสุดท้ายชั้นสี่นั่นเองนะครับ นี่อันนี้ นี่อยู่หน้าประตูเลยนะโอเคเราก็ครบสิบแล้วเดี๋ยวเราไปส่ง quest นะครับอ่ะมาครับคุณดูเดี๋ยวจะสอนทำหนังสือนะครับเนาะ quest หนังสือ quest หยิบหนังสือนะครับคราวนี้สิ่งที่ผมจะสอนก็คือนะครับอันไหนมีบันไดเราขึ้นไปเลยนะครับแสดงว่าอันนั้นเนี่ยจะมีหนังสือนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าผมหยิบอะไรไปบ้างนะแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือถ้าเราเอาเมาส์ไปจี้นะครับมันจะมีให้เก็บครับ ถ้าเราเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีเป็นรูปเมาส์ให้เก็บเนี่ยอันนี้น่าจะมีสามเล่มหนึ่งสองสามเนี่ยมีสามเล่มหนึ่งสองสามเนี่ยมีสามเล่มนะครับตรงเนี้ย ตรงนี้ก็น่าจะมีสามเล่มเหมือนกันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งสอง อันนี้มีสองมั้งเนี่ย นะครับมีสอง มีสามหนึ่งสองสามนี่ตรงนี้นะครับ อันนี้มี อ่า หนึ่ง หนึ่งอันนี้น่าจะมีหนึ่ง มีหนึ่งมีหนึ่งสอง เนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละเราก็เอาเมาส์ไปจี้เอานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ quest เนาะ quest หนังสือนะครับประมาณนี้ครับพอเราทำ quest ชั้นทุกชั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราส่ง quest หนึ่งไม่ว่าจะเป็นหนังสือ นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงให้ว่าคนดูต้องทำตาม step อะไรแล้วถึงมาถึงตัวนี้นะครับถ้าเรายังทำไม่เสร็จไม่ครบส่ง quest ไม่เสร็จไม่ครบเนี่ยตัวนี้เราจะยังคุยกับเขาไม่ได้นะครับเพราะนั้น ทำให้ครบนะครับผมคุยไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับไป ตัวนี้เหรอวะ อ่ะมาส่ง quest ครับส่งกับตัวนี้ครับ อ่าเราโชว์ของให้มันปะต้องโชว์ของมันไม่รู้อะโชว์โชว์ไปนะโชว์ของไปอ่ะเรียบร้อย สำเร็จแล้วโอเค โอเค quest เสร็จแล้วนะครับอันนี้นะ มาครับเดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการ craft เบ็ดอันนี้นะครับเบ็ด Lucid นะครับอันนี้ความสามารถของมันก็คือการ dupe ปลาขึ้นมานะครับมันจะ dupe ปลาขึ้นมาทีละสามนะครับ คราวนี้มันจะมีโอกาส dupe นะครับมันไม่ได้ dupe ทั้งหมดนะมันเพิ่ง nerf มานะครับเนี่ยเห็นไหม dupe มาสามนะครับคราวนี้สิ่งที่ต้องทำนะครับเราต้องผ่าน quest หนึ่ง quest สอง quest สามแล้วก็ quest ที่สี่นะครับห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่นะครับนับเป็นห้องแล้วกันนะครับคราวนี้นะครับคนดูถ้าเกิดคนดูทำไม่เป็นนะผมมีคลิปสอนแยกแล้วแต่ว่าแนะนำนะครับให้คนดูรับ quest ทั้งสี่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับแล้วทำตามผมเลยนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าไปรับ quest กับใครบ้างนะครับเนาะประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวไปดูกันนะครับวิธีทำเบ็ดนี้นะครับมาครับสำหรับ quest ที่สี่นะครับ quest นี้นั่นเองนะครับนี่ quest นี้นะครับ quest ที่สี่มันจะให้เราหาปลาตัวนี้ซึ่งรีหาได้นะรีวันหาได้นะครับปลาตัวนี้นะครับซึ่งพอเราตกไปเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้เบ็ด อ่าเบ็ดตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะดีเมอร์นะเบ็ดดีเมอร์ เบ็ดนี้นะครับ นี่ดีเมอร์นะครับเบ็ดนี้ เบ็ดนี้นะครับคุณสมบัติของมันนี่จะเป็นตัวเขียวๆเนี่ยนะครับโผล่ขึ้นมานะครับตก สองถึงสี่ ตัวตัวเขียวๆจะโยนเอ่อจะขึ้นมาแล้วมันจะโยนปลามาให้เรานะครับ พอมันโยนปลาเสร็จเนี่ยนะครับต้องเป็นปลาตัวนี้แล้วติด first touch นะครับซึ่งโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะอันนี้คือ quest quest ที่สี่นะครับ quest อ่าชั้นสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ว่ามันจะโยนติดไหมนะครับ มาครับ ผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้เจ้าหอยนี่นะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วติดเอ่อเอ่อ Cursed Touch ด้วยนะครับ แล้วเราก็ส่ง quest ได้เลยนะปึ๊บไปเฮียปึ๊บเรียบร้อยครับ ได้เรียบร้อยครับ หลังจากเราส่ง quest ไปแล้วเนาะชั้นสี่นะครับ คราวนี้นะครับ เราจะ craft เบ็ดเราต้องมาหานี่ครับ เอ่อไอหอยนี่ครับ เอ่อเนี่ยเอ่อ scrap นะครับ scrap เหมือนเดิมครับ คือเราต้องให้ไอตัวนั้นมันโยนนะครับ โยน scrap ตัวนี้มาให้เรานะครับ แล้วต้องติดสถานะเอ่อ curse Cursed Touch นะครับ นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้มันโยนนะครับ เนี่ยให้มันโยนนะครับ เนี่ยให้ตัวนี้มันโยนแล้วแล้วก็ต้องให้มันโยนให้หอยตัวนี้มานะครับ scrap นะ scrap นะครับ เดี๋ยวเราจะไป craft เบ็ดนะครับ เพื่อไปทำ quest ต่อไปนะครับนี่นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเรามา craft ได้เลยนะครับนี่เอ่อเบ็ดอยู่นี่นะครับไอ้ตรงนี้ก็คือที่เราส่ง quest ชั้นสี่นั่นเองนะมันจะให้มาเนาะอันนี้ก็ตกหาได้นะครับ และอันนี้ที่ผมบอกไปนะว่า scrap เนี่ยนะครับ ต้องติดเอ่อ Cursed Touch นะครับไปจัดมาเฮียโอเค เรียบร้อย